สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube วันนี้มี Power Amp มือสอง NPE นะครับรุ่น P หนึ่งพันสองร้อย นะครับ P หนึ่งพันสองร้อย ตัวนี้ในรูปอาจจะดูเล็กในวิดีโออาจจะดูเล็กนะครับแต่ตัวตัวจริงแล้วคือใหญ่นะครับถ้าเทียบก็เท่ากันกับตัว เอ็กซ์ แอล นะครับ สองพันสองร้อย เลยนะครับนะของ NPE นะครับนะเท่ากันเลยแต่ตัวนี้จะต่างกับตัว เอ็กซ์ แอล ที่อะไรนะครับแดดก็แดดนะครับ ที อาร์ นะฮะ ที อาร์ ต่างกันแค่คู่เดียวนอกนั้นเหมือนกันหมดนะครับตัวนี้โมมาแล้วแรงนะครับสามารถขับ สิบแปด ได้ข้างละสองดอกสำหรับใครที่งบน้อยนะครับนะสำหรับใครที่ชอบแอมไทยงบน้อยอยากได้ทนทนใช้ยาวๆตัวนี้นะครับนะ modify มาให้เรียบร้อยกำลังวัตต์สูงขึ้นนะครับกับราคาแค่ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับกับราคาแค่ หกพันห้าร้อย บาทนะครับน้ำหนัก สามสิบสาม กิโลกรัมนะครับตัวนี้หนักมากนะครับตัวใหญ่นะครับนี่เพราะว่าเป็นหม้อแปลงคู่ชุดจ่ายไฟอิสระนะครับผมนะเป็นหม้อแปลงแกนเหล็กนะครับผมตัวกล่องสวยงามนะครับสวยอยู่นะครับมีสนิมนิดหน่อยแต่ก็มีตามตามนี้เนาะมันอาจจะมีรอยถลอกตามนี้นะครับข้างหลังเป็น jack phone นะครับ นี่ นะครับเป็น jack phone นะครับพัดลมอ่า พัดลมยังเดิมอยู่นะเดิมจากโรงงานนะครับเสียบ speakon ได้กด bridge ได้กด parallel ได้นะครับนะสวยสวยงามด้านหลังสวยงามนะ อ่าสกรีนตัวหนังสือยังอยู่ครบขั้วดำแดงไม่หักครับตัวนี้นะ อ่าเสียงดีครับโมมาเรียบร้อยนะครับผมนะอัตราการขยายก็แก้ไขให้เรียบร้อยแล้วตัวนี้เอาไปใช้งานได้ขับ สิบสอง สิบห้า ได้ข้างละสี่นะครับผมนะหรือจะไปขับ สิบแปด นิ้วข้างละสองสำหรับใครที่งบน้อยตัวนี้ขับได้ครับผมนะแรงอยู่นะครับผมนะอ่าสำหรับราคา หกพันห้าร้อย บาทคุ้มนะครับทรานซิสเตอร์ปลากระเบนนะครับ ปลากระเบนถ้าเทียบกับทรานซิสเตอร์ธรรมดาก็ข้างละแปดคู่นะครับแต่ตัวนี้ข้างละสี่คู่นะครับถ้าเอาไปเทียบกับทรานซิสเตอร์ธรรมดาก็ข้างละแปดคู่ชิงหนานะครับหม้อแปลงใหญ่ตัวนี้นะครับผมนะเสียงดีแน่นอนนะครับผมนะเสียงดีมากสำหรับตัวนี้นะครับ หน้าสวยหน้ายังหล่อๆอยู่เลยนะครับตัวนี้ขนาดความสูงก็จะอยู่ที่ สาม ยู นะครับผมนะไม่ใช่ สอง ยู นะ อ่า สาม ยู สาม ยู ครับผม สาม ยู นะกล่อง สาม ยู อ่ะมาฟังเสียงกันต่อกับเจ้าตู้พลาสติกเดี๋ยวตู้พลาสติกก็จะลงขายเหมือนกันอ่ะ Channel A ครับผมนะอ่า Channel A ดัง Channel B ครับ